สวัสดีค่ะ หลังจากที่แม่ใหญ่นาเนาะจะมาเก็บพริกนะคะ หลายวันแล้วก็เก็บไม่เสร็จสักทีนะคะ วันนี้ก็ยังมาเก็บพริกกันอีกอยู่นะคะ เพราะอะไรทำไมยังเก็บไม่เสร็จสักทีนะคะหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้เนาะก็คือจะร้อนมากนะคะ แล้วก็สองนะคะ พริกก็ พอเราไม่ได้มาเก็บทุกวันหรือว่าเรานานนะคะ ไม่ได้มาเก็บที ก็คือเริ่มแดงนะคะ ต่อเนื่องมาเนาะ เดี๋ยวจะพามาชมด้วยกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจเลยนะคะ ที่ปลูกพริกปลอดสารเคมีแล้วได้แบบนี้เนาะดูสิคะ ดูเม็ดพริกเนาะ แดงสดนะคะ น่ารับประทานมากคงจะหวาน <laughs> นะคะ เห็นไหมคะ แดงๆเต็มเลยนะคะ แล้วก็จะภาพบรรยากาศนะคะ จะเป็นแบบนี้เกือบทุกต้นเลยนะคะ ก็คือพริกของเรานะคะ จะติดตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะ รอบนี้นะคะ เป็นรุ่นที่2แล้วเนาะที่เก็บพริกแดงนะคะ เห็นไหมคะ รุ่นนี้จะเยอะหน่อยนะคะ แบบแดงขึ้นมาเต็มต้นจนถึง ข้างบนยอดเลยนะคะ แล้วก็ข้างบนสุดนี้นะคะ ก็กำลังติดดอกอีกเนาะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศเนาะแล้วก็คือให้ดูอัปเดตนะคะว่าพริกปลอดสารเคมีเนาะปลูกแล้วก็คือได้ผลผลิตจริง ๆนะคะทำได้จริง ๆ ดูสิคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะคะ เราใช้มูลวัวนะคะ หมักกับดินเนาะ1 เดือนนะคะ แต่แปลงนี้นะคะ พอดีน้ำท่วมเนาะแม่ใหญ่ก็คือจะหมักนานกว่า1 เดือนนะคะ แล้วก็ค่อยมาปลูกนะคะ หลังน้ำลดเนาะ คือเราก็หมักไว้นะอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็คือน้ำท่วมแปลงนะคะ เห็นไหมคะ พุ่มนี้ น่าจะ ไม่เกินจริงเลยนะคะ กับคำพูดที่ว่าพริกต้นละ1 กิโลนะคะ เพราะว่าแม่ใหญ่มาสัมผัสดูแล้วของแม่ใหญ่อาจจะไม่ถึงต้นละ1 กิโลนะคะ แต่ว่าครึ่งกิโลนี่คือได้แน่แน่แน่นอนเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเห็นเขียวๆด้านบนนะคะ แต่ว่าด้านล่างเขาจะติดลูกแดงเยอะเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปอัปเดตด้านนู้นด้านหน้าต่ออีกทีนึงนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ ข้างอุ้ยเหยียบฟักทอง ข้างบนเห็นเขียวๆอย่างนี้นะคะ แต่พอมาดูข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะ เรามาแหวกดูข้างล่าง สุดยอดไหมคะ คือปีนี้นี่แบบว่า แม่ใหญ่ภูมิใจแล้วก็ประทับใจมากจริงๆเลยนะคะ กับผลงานเนาะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปเลยค่ะ ต้นนี้ปลูกซ่อมนะคะกำลังออกดอกเนาะกำลังจะติด เห็นไหมคะ ต้นนี้เขียวๆเนาะด้านบนเขียวๆมีดอกเต็มเลย แล้วข้างในมีลูกหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ ข้างในเยอะมาก นี่ คือแบบติดตั้งแต่คือ เรียกว่านี่เลยนะคะ โคนต้นขึ้นมาแบบนี้ก็เริ่มติดแล้ว คือข้างในจะมืดหน่อยเพราะว่าส่องกล้องเข้าไปนะคะ มันก็เลยจะมืดหน่อยเนาะ คือ เริ่มติดตั้งแต่แบบ ขึ้นมาประมาณสัก2 คืบนะคะ2 คืบกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มติดลูกแล้วนะคะ แล้วข้างบนนี่ก็คือจะเป็นรุ่นใหม่เนาะที่กำลังออกดอกเนี้ยค่ะ เป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านบนก็จะเป็นเขียวๆเนาะยังไม่แดงนะคะ แต่ส่องเข้ามาด้านในเนาะ ส่องเข้ามาด้านในนี่แบบ นะคะ นู่นค่ะ อยู่ข้างในลึกเลยนะคะ พอดีว่ามัดไว้เป็นพุ่มนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ามาดูด้านหน้า คือจะมีหลายรุ่นเนาะ ด้านบนจะเป็นพริกเขียวนะคะ ด้านในก็จะเป็นพริกแดง นี่ดูร่องนี้บ้างนะคะร่องนี้ปลูกคู่กับแตงโมค่ะ เห็นไหมคะ ข้างในแดงเต็มเลยนะคะ นู่นค่ะ คือหญ้าเยอะหน่อยนะคะ ยังไม่ได้มาหญ้าเนาะ เนี่ยค่ะ ข้างในก็ เยอะเลยนะคะ ปีนี้คาดว่าเราน่าจะได้กินพริก อิ่มนะคะ <laughs> หรือว่าพริกพอใช้ตลอดทั้งปีนะคะ เห็นไหมคะ แดงเต็มเลยนะคะ โอเค คาดว่าปีนี้น่าจะผลผลิตน่าจะพอกินนะคะ ตลอดทั้งปีเนาะเพราะว่าดูจากปริมาณเนาะเม็ดพริกที่ออกมานะคะ ผลผลิตที่ออกมาเนาะก็คือประทับใจแล้วก็ภูมิใจนะคะ เป็นพริกปลอดสารเคมีที่แบบว่าไม่ต้องใช้ ปุ๋ยและยาเคมีเลยเนาะได้เท่านี้นี่คือแบบว่าดีใจมากๆแล้วนะคะสำหรับแม่ใหญ่เนาะ โอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะคะ คลิปนี้ลาไปพร้อมกับพริกสวยๆน่ารับประทานนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ